ห้า ข้อต้องรู้ก่อนฝากบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษีมีอะไรบ้างสำหรับคนที่สนใจจะออมเงินกับธนาคารทุกเดือนเลยนะเพื่อรับดอกเบี้ยสูงๆและไม่เสียภาษีเนี่ยผมขอแนะนำบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษีนะซึ่งจะทำให้คุณนะได้รับดอกเบี้ยสูงกว่าปกติแถมไม่เสียภาษีเลยด้วยนะครับ เพียงแต่ว่ามีข้อต้องรู้ทั้งหมด ห้า ข้อก่อนที่คุณจะไปฝากเงินนะครับ ฝากกดติดตามช่องปัญหาเรื่องเงิน ผ่อนยืมกู้ออม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีทั้งเพจทั้งเว็บไซต์แล้วนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ หนึ่งคนมีได้แค่หนึ่งบัญชีเท่านั้นนะ โดยรวมทุกธนาคารทุกระยะเวลาฝากเงิน อย่างเช่น ถ้าเกิดคุณมีเงินฝากกับธนาคาร เอ ที่ สามสิบหก เดือนนะ คุณจะไม่สามารถไปเปิดบัญชีที่ธนาคาร B เพื่อฝากเงิน ยี่สิบสี่ เดือนได้นะต้องรอให้ธนาคาร A เนี่ยครบ สามสิบหก เดือนก่อนเท่านั้น คุณถึงจะเริ่มเปิดบัญชีใหม่ได้นะครับ ข้อสองนะครับ คุณต้องฝากเงินเท่ากันทุกเดือน และฝากทุกเดือนด้วยนะ ตามระยะเวลาที่เลือกเปิดบัญชีกับธนาคารนะ อย่างเช่น ยี่สิบสี่ เดือน สามสิบหก เดือน หรือ สี่สิบแปด เดือนนะ ถ้าเกิดว่าเราฝากเงิน ห้าพัน บาทเดือนแรกนะครับ เราก็ต้องฝากเดือนถัดไปเนี่ย ห้าพัน บาททุกเดือนโดยไม่มีข้อแม้นะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะรับขั้นต่ำที่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับ และรวมกันตลอดระยะเวลาการฝากเนี่ยมักจะไม่เกิน หกแสน บาทนะครับ ข้อสาม เราสามารถขาดฝากได้ทั้งหมด สอง ครั้งนะครับ โดยถ้าเกิดเกิน สอง ครั้งเนี่ยเขาจะถือว่าเป็นบัญชีธรรมดาทันที ดอกเบี้ยลดลงและโดนภาษีทันที โดยรายละเอียดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับธนาคารที่คุณเอาเงินไปฝากด้วยนะ ข้อสี่ การทำผิดกติกาอื่นๆนะครับ อย่างเช่นการถอนเงินหรือปิดบัญชีก่อน สาม เดือนเนี่ย บางธนาคารเขาไม่ให้ดอกเบี้ยเลยนะ และถ้าเกิดฝากไม่ครบระยะเวลาหรือขาดฝากเกิน สอง ครั้งเนี่ย ก็จะโดนปรับเป็นดอกเบี้ยตามช่วงเวลาที่ฝากแทน แล้วก็ไม่ได้รับสิทธิ์ยกเว้นภาษีทันทีนะ ซึ่งส่วนใหญ่ธนาคารมักจะเป็นแบบนี้นะ ข้อห้านะครับ ดอกเบี้ยจะไม่เสียภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ทำให้เราเนี่ยได้รับดอกเบี้ยเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ ถ้าเข้าใจแล้วรบกวนกดพิมพ์ว่าเข้าใจกติกาไว้หน่อยนะครับ ผมจะได้รู้ว่าเออมีคนเข้าใจนะ สำหรับคนที่สนใจเนี่ยผมก็จะมีคลิปแนะนำที่ฝากเงินปลอดภาษีนะ ห้า บัญชีเงินฝากประจำ ดอกเบี้ยศูนย์ ปลอดภาษี อัปเดตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ธนาคารไหนดี และถ้าเกิดอนาคตมีคนสนใจเยอะๆนะครับ ผมจะพยายามอัปเดตให้ปีละครั้งแล้วกันนะสำหรับคลิปที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ลองดูใน playlist หรือว่าดูที่ท้ายคลิปได้เลยนะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ลองคอมเมนต์ถามดูนะครับ ผมจะพยายามมาตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์เลยนะ แล้วก็ตอนนี้มีทั้งเพจทั้งเว็บไซต์ปัญหาเรื่องเงินผ่อนยืมกู้ออมแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย